สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมวันนี้ ผมจะไปโซโล่สงกรานต์ Garena ครับวันนี้ก็เหมือนเป็น vlog โซโล่เดี่ยวเลยก็เป็นงาน Garena จัดที่สยามพารากอนสยามเวิลด์ยังไงก็ฝากทุกคนดูว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างหรือว่า น้องสุขใจโทรมาโตถึงไหนแล้ววะกำลังไปครับโอเคทุกคนผมโดนเตือนแล้วไอ้โตถึงไหนแล้วอ๋อครึ่งทางแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ผมแวะแต่งหน้าอยู่ครับ <laughs> ไม่ว่าเราจะออกไปทำอะไรนอกบ้านนะครับผมเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราเพลียๆเนี่ยเราต้องเติมก่อนเลยครับแบรนด์ไม่ใช่โฆษณานะฮะแต่ผมเติมทุกวันจริงๆทุกเช้ามันทำให้เราตื่นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกโลนึงเลยครับเดี๋ยวผมไปแต่งหน้าก่อนครับผม let's go ป้า นะ อะไรวะไป let's go ถึงแล้วทุกคน
นี่มีแขกมาประมาณล้านคนได้
วันนี้นะ ทำไมเยอะจุงไหนอะไม่มีเลยเดี๋ยวต้องแต่งหน้าปะ
อะไรนะแต่งได้
แป๊บเดียวแวนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วทุกคน ต้องรีบแล้วสายแล้ว รถติดจัดเลยทรงผมที่เซ็ตมา ไปหมดแล้ว ถึงศูนย์อาวีแล้วทุกคน vlog ครั้งแรกก็ทรมานแล้วอ่ะ vlog ครั้งแรกก็ ร้อนตายแล้วอ่ะเชี่ยถึงแล้วโหคนโคตรเยอะ ตอนนี้โทรตามก่อนเดี๋ยวโดนด่าแน่โดนด่าแน่จ้องกันนานปะวะ ทุกคน โอ้ย ชิบหายแล้วโดนฉีดละ หาทางเข้าไม่เจอว่ะ ทางเข้าที่ไหนวะ ขายปืน ตกใจหมด จะหาซื้อปืนก่อน เอาผมขอปืนอันนึงครับสีชมพูนี่เลยครับครับครับ โอ้ย เต็มหน้ามีตรวจด้วยตรวจอาวุธ ลับซึ่งผมติดด่านได้เลยว่าเชี่ยกูมีอาวุธลับด้วยอาวุธลับอันใหญ่ด้วยเชี่ย ติดด่านได้เลยว่ะทุกคน ครับผม โอ้ผมก็มีอาวุธลับนะแต่เขาแค่ไม่ตรวจอะไม่แค่ จะได้เป่ากางเกงอะ <laughs> เยอะจัดเยอะจัดเยอะจริงเยอะจริงเยอะจัดเยอะจริง ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเพียงข้าวมาหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ดีใจเจอมากเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับถ่ายรูปเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
คือตำนานแท้
โอ้ตำนานแค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้มาเลยมาเลย
จำผมได้ไหมไม่ได้
จำได้
ใช่เปล่า
จำได้พี่บ้า โสดบ้างโสดบ้าง
โสดโสดโสด
โสดเหรอโสดนี่เขาบอกว่าโสดนะ เอาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่เพื่อนกัน
จริงเปล่า มากินเด็กให้ลูกอมชนเฮ้ยสวัสดีสวัสดีเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยทีซีว่ะเฮ้ยเจอได้ไงวะ
เจอได้ไงวะ
เอ้าทำไมไม่กลับไปซ้อมไม่ซ้อมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยซ้อมวันนี้มาเข้างาน
แย่แล้วเฮ้ยได้ข่าวว่า
ฮะ
เข้ารอบนี่
ใช่ครับผม
เนี่ย
เจอใครนะ
เบคอนนี่หว่า อันนี้ไม่เที่ยวใครเนี่ย
มากับทีม
ทีมอะไรสาวคุณมีอยู่
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โห อันนี้คือเราต้องไปตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเขาเฮ้ยเข้าตรงนี้ไง
นี่ไงสาวคุณมาแล้วสวัสดีครับสาวมาเนี่ย นี่
คุณมากับใครครับเนี่ย
มาคนเดียวครับผมโซโล่เดี่ยววันนี้
โซโล่ด้วย
เจอกันเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลวันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่ครับมาหาสาวน้อยตกน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ใครจะปาเราบ้างไหม
เดี๋ยวโต้เดี๋ยวไปปาพี่คนแรกเลย
พี่ก็จะไปปาโต้เหมือนกัน
ตอนนี้ไปแล้วทุกคนเอาไว้ทาน ดูวุ่นวายมากดูวุ่นวายเหลือเกินจะรอขึ้นเวทีขึ้นไปแจก skin RoV ครับผมพี่โตสวัสดีครับ
วันนี้ขึ้นไปแจก skin กันสำหรับโต้ Moowan มือแจกอันดับหนึ่งแห่งพระนคร ปกติไม่ได้แจก skin ชอบแจกติ๊บเด็กๆไม่ถ่ายเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว
ตามร้านอาหารตามคาราโอเกะ
ไม่มีพี่หรือเปล่า
แล้วทำไมเราไม่ห้าม
เขาต้องนั่งด้วยพี่
เขาแจกอยู่ด้วยกัน
สวัสดีครับพี่โหน่งสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงพี่เขตหล่อยังพี่
แต่พี่หลอกกว่า
ใช่ครับพี่หล่อใช่ไหม
พี่หลอกกว่า
หล่อมากเลยนะพี่
หล่อว่า
น่ารักก็น่ารักน่ารัก
เฮ้ย Moowan สุขสันต์วันสงกรานต์นะ
ต้องใส่วันสงกรานต์นะครับเบบี้
วันนี้พี่เจมส์ก็มาเล่นสงกรานต์ต้องเจอเล่นเกมกับ Moowan ด้วยเห็นเราจะอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่า วันนี้ฉันร้องเพลงแล้วฉันอาจจะเสียงหมด Moowan ต้องช่วยฉันด้วยนะ
ทีนี้เนี่ยร้องเพลงอะไร
เพลงน้ำปลาที่พรส
ไหนร้องให้ฟังหน่อย
ไม่ได้มันเป็นความลับบริษัท NDA
ไม่ใช่ที่ไปเล่นในคอนเสิร์ตแบบกลางวงเวียนแล้วแบบคนดูอยู่3 คน
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ไม่นี่คนดูเยอะนะเว้ยวันเนี้ย
มากโอ้ตื่นเต้นน่ะ Moowan มึงก็ขึ้นไปเต้นดิตอน bye bye พี่ดีมึงขึ้นไปด้วย
โอ้โหไม่เอานี่ไง bye bye พี่ดีเนี่ยเพลงเนี่ย
เอาเพลงสุดท้ายมึงขึ้นไปดิถ้าขึ้นให้2,000พูดเลยนะมึงขึ้นไป bye bye ไปเต้น2,000
โอเคพี่เขตเต้นเปล่า2,000
อันนี้400ตามเอ็นเกจ ตามแรงตามแรงและคุณคิดว่าปีนี้ patch ตัวไฮโน่จะเป็นตัวที่โกงไหม
กาก
เสียจัง
คือจางวะกาก
เล่นทูเลนดีกว่า
จริงทูเลนแม่งดูโกง
แต่ฉันจะเล่นเพราะว่าอองลีเป็นพรีเซนเตอร์ ฉันเล่นเพราะว่าอองลี
เห็นคนหล่อไม่ได้เลย
ดูเล่นอยู่แล้วเล่นอองลี
อองลีกับคุณโต้ใครหล่อกันครับเบบี้โจลี่สตาร์
ฉันเลือกอองลีเลย ฉันรักอองลีตลอดไป
อองลีที่แบบปุ๊บปั๊บอยู่อานนท์
ไม่ได้ฉันรักอองลีของลี ตลอดไป
นึกว่าอองลีอานนท์ ว่าครับคนสวย
พอแมนยูเป็นไงครับช่วงนี้
โอ้พี่ล่าสุดเมื่อวานยูโรป้าลีกเชื่อโอนาน่า
เนี่ยสร้างความผิดพลาดสูงที่สุดเลยคือ 12 ครั้งแล้วใน 12 ครั้งนั้นเนี่ยทำให้คู่แข่งเนี่ยยิงประตูไปได้ถึง 8 ครั้ง
ก็คือพลาด 14 ค รั้ง
12
12 โดนไปแล้ว8
โดนไปแล้ว 8 เมตร
อีก 4 เมตรเซฟ
อีก 4 เมตรประมาณว่าเซฟไม่ก็ยิงออกยิงหลุดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดแล้วในยุโรปนะตอนนี้
มันดีหรือว่า มันไม่ดีพี่แต่สุดจริงนะโอนาน่าเลย
จริงจริงเชียร์กันต่อไป
ดูนะฤดูกาลหน้าต้องเห็นโกคนใหม่ละ
แล้วดูกันหน้าแชมป์แน่ทุกคน
หมายถึงแมนยู
หมายถึงลิเวอร์พูล
สุดหล่อกับเคเซีย ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อโบนัสครับ
มีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
มีคนคุยหรือยัง
ไม่มีครับ
อุ้ยสาวๆเฮ้ย แต่เสียดายนะผมหล่อกว่านิดนึง เมื่อกี้มาโมไปบิเจอรี่มาโม สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับ
เย้
เครียดว่ะ
เครียดอะไรพี่
กลัวแพ้เอาจริงเว้ย
พี่สงกรานต์ปีใหม่ไทยพี่ยังเครียดอีกเหรอ
เครียด คืนนี้เราจะไปกันใหญ่ครับ
ไม่เครียดละ
ไม่เครียด
ไปกันใหญ่
ไม่ร้านไปกันใหญ่ ร้านไปกันใหญ่
หน้าลูกคุณลอย
ลูกคนที่สามลอยมาเลยนะ แบบปุ๊บเราจะขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยว bye bye เดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นเวทีก่อน
ขอเรียนเชิญคุณโต้ Moowan ขึ้นมาจับรางวัลได้ไปเชิญเบเกอร์กันเลย
มาแล้ว
เรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญ
สวัสดีครับผม Moowan นะครับ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าทางด้านตัวของงานออฟไลน์ ROV จะมีขึ้นในวันที่เท่าไหร่
รู้ครับ
วันที่เท่าไหร่บอกเข้าไป
27 28ครับผม
26 27
26 27เฮ้ย
ถ้าทีมงานเดี๋ยวเอามันลงไปเลยนะฮะไม่เอาละชวนแฟนๆไปที่งานหน่อย
อย่าลืมนะครับผมโปรลีก27 28นี้อย่าลืมไปเชียร์นะครับผม
26 27
26 27นะครับผมอย่าลืมไปเชียร์เบคอนไทม์ครับผม
งั้นต้องถามคุณโต้เลยคิดว่าใครจะได้เป็นแชมป์ของ RPL ซีซั่นนี้ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใครคะ
ถ้า เมื่อกี้ขึ้นเวทีมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แพ้ว่า พี่เขตไม่แบก
ดูไป ไม่ไหวเลยโต้ โต้อย่าตายโต้ พี่ไหวไหวพี่ไหวพี่ไหว นี่เราขอโทษที่ต่อไปตีบ้านจบผู้ชนะได้แก่ตัวของแม่ดูอยู่
ตอนนี้กำลังเดินไปจุด RV นะครับคนเยอะมากๆเยอะมากๆ เดี๋ยวจะไปเป็นสาวน้อยตกน้ำต่อ อันนี้คือกลับได้เลยเนาะ ตอนนี้ยมแล้วอะครับ ยมไม่ไหวแล้ว ยมไม่ไหวละ คิดถึงบ้านตอนนี้ เย้ขอบคุณครับเราต้องไปก่อนนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับบายโต้เจอกันคิดถึงบ้าน
ทรัพย์สินกันด้วยนะคะ
ได้ครับผม ยมไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันดุ่มบุรีรัมย์นี่หว่า เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีปอเอ้ยสวัสดีปอต้า
ครับ
ไหนมีแนะนำตัวไหมโปรโมทตัวเองอะไรเงี้ย
ปอครับ ชื่อช่องปอแล้วแคท
สาวๆมีไหม
ไม่มีครับ
สเปคสาว
แบบ ไม่มีครับไม่มี
ๆไม่มีแปลว่าเราชอบผู้ชายดิ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่มีสเปคไม่มีสเปค
อ๋อไม่มีสเปคใครก็ได้เอ้ยสวัสดีพี่พี่สวัสดีเฮีย เจอกันเฮียกลับละ เจอกันน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โตเป็นยับเลยไปมาไหนเลยพี่ไม่เลย ของโต้ป่าโคตรแม่นเลยสวัสดีครับผม
เอาเล่นลงน้ำไหมหรอ
เล่นแล้วเขาป่าโดน10 คนนะป่าโดน9 คนนะพี่
เจ็บปะ
สวัสดีครับ ว้าวโทษครับ
เอ้ากลับมากันเลยนี่
เอ้า เอาไปดิพี่เจพี่เจอพี่พี่เจ สวัสดีครับ สวัสดีครับกลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ผมกลับแล้วพี่กลับแล้วเจอกันครับผมยมไม่ไหวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค กลับบ้านกันทุกคนก็ตอนแรกอะตอนแรกยมจัดเลยโคตรยมอะคือปลาโดนปลามี10 คนไม่ปลาโดน9 คนได้อะ คือ ไม่ปลาโคตรใกล้เลยโกงเกินเฮ้ยกูตกน้ำเลยยมเลยอะ เฮ้ยใครฉีดผมอ่ะ
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
ไอ้หนุ่มถ่ายรูปเหรอมาเดี๋ยวจะกลับแล้ว
ออกช่องได้ไหมออกช่อง
ออกช่องเหรอได้เอาเลย
ยังไม่ได้กดติดตามเลย
โอ้โหนั่นไม่ต้องออกแล้วไปกดติดตามก่อนหนุ่ม
กดติดตามจากการหยิบ
โอ้โห เขาผู้ติดตามเยอะแล้วคนนั้นอ่ะ1 2 3 โอเคเจอกันนะครับโอเคได้รถเรียบร้อย เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม โอ้ยพี่สาวฉีดน้ำให้ด้วยโอ้เสียดายน้ำหมดว่ะไม่ได้ฉีดกลับให้เลยโอ้สาวเมื่อกี้โอ้ วันที่สองแล้วทุกคน เมื่อคืนผมปวดหัวหนักมาก ผมกลับบ้านมาถึงบ้านปุ๊บ ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย ตัวเองป่วยไม่ไหว ผมต้องกินยาพาราไปประมาณ10 เม็ดเลยเมื่อคืนวันที่สองครับผมในการเล่นวันสงกรานต์วันนี้มีภารกิจต้องไปแถวพัฒนาการไปขึ้นรถแห่ ROV ครับผมปวดหัวเพราะไอ้นี่เลยอ่ะทุกคนไอ้หนุ่มตกน้ำอ่ะไอ้หนุ่มตกน้ำรัวๆเลยอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ติดตามชีวิตหมูหวานขึ้นรถแห่วันสงกรานต์อีกวันหนึ่งนะครับผมวันสุดท้าย วันนี้น่าจะได้เดินทางทั่วกรุงเทพนะครับเพราะว่ารถแห่จะเดินตั้งแต่พัฒนาการยาววนกลับมาที่เดิมก่อนออกจากบ้านไหมทุกคน หนึ่งยกหนึ่งเปรก เรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันอารีครับผมทุกคน let's go ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บนึงนะครับผม แต่งหน้าแป๊บนึง ตอนนี้ช่อง YouTube จะเป็น Beauty Standard แล้ว ได้ครับ YouTube ของผมถ้าโต้ไปไม่ทันบ่าย 2ใช่ไหมโต้ต้องวิ่ง
จะเห็นแล้ว
วิ่งตามรถแห่นะ
นั่นว่าก็จะหลุด
นั่น
ปากอะ
พี่โต้ครับพี่โต้จะไปเล่นงิ้วที่ไหนหรือเปล่า นี่คมคมคิ้วคมคมเสร็จเรียบร้อยครับ มีหนุ่มฉีดน้ำหอมให้อยู่ครับ Day 2 Let's go.
ต้องมีพวงมาลัย
Let's go กำลังไปแล้วครับฝนตกด้วยต้องรีบไปแล้ว ภาพหลังฝนหยุดตก รถแห่ว่ะโอเค ถึงเรียบร้อยแล้วครับทุกคนถ่ายกับมือถือแล้วตอนนี้ เพราะว่าเอากล้องมาไม่ได้ เอากล้องมาแล้วมันโดนน้ำมันน่าจะพังครับ ก็ เดี๋ยวหาห้องน้ำก่อนไปเซ็ตทรงผมใหม่ก่อนนะครับแม่งเป็นทรงอะไรแล้วไม่รู้เนี่ย ได้แล้วทุกคนได้แล้ว แต่พร้อมขึ้นรถ พี่ดีม พี่ดีมครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ย
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปด้วยกันใช่ไหม Moowan
ใช่ครับ
ก็ไปสนุกกัน
<laughs> อยากฟังเพลงสักท่อนหนึ่งอะครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงที่ร้องเมื่อวานบนเวทีอะครับ
แมลงกระดกแดงดกอันนั้นพี่ดีมไม่ได้ไปนะแคนดี้ไป
เอ้าเมื่อวานไม่ใช่บนเวทีไม่ใช่พี่ดีมเหรอครับ
ไม่ใช่พี่ดีม
โอ้ยเสียใจอะ
แต่วันนี้พี่ดีมมาแล้วไง Moowan
โอ้ยอยากฟังสักท่อนหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้ไหม
แมลงกระดกแดงดกแดงดกแดงดกกระดกอ่ะพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วครับ FC ของเราครับ เดี๋ยวพี่ดีมไปรอ RTA แล้ว ล่าสุดเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับผม ร้อน
ROV นั่นเองค่ะ อ่ะวันนี้นะคะแน่นอนน้องที่สาวสวยได้เลยนะคะแล้วก็
ตอนนี้ก็ได้พักแล้วนะครับผมถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว ก็เละเลยอ่ะรู้สึกเมาแป้งเมาน้ำมากเลย ใครที่เที่ยวสงกรานต์ก็อย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมอย่าเมามากขับรถก็ขับดีๆนะครับผมเที่ยวก็ถ้ารู้ว่าต้องกินอยู่แล้วก็อย่าขับรถไปนะครับ นั่งวินนั่งแก๊ปไปก็ได้ ขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกนะครับทุกคน แล้วเจอกันเทศกาลต่อไป ถ้าใครอยากให้ผมทำ vlog อะไรอีก ไปไหนหรือทำอะไร บอกกันได้นะ คอมเมนต์บอกกันด้วย โต้จะได้รู้ว่าโต้ต้องทำอะไรต่อ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม จุ๊บๆ เจอกันครับ